ใหญ่ นี่ big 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 ตัดเลยตัดเลย
ใหญ่ไหมเห็นผมใหญ่จริงครับ
โอ้ no no ตายแล้วเกิดขึ้นธรรมชาติไม่ต้องรดน้ำ
ตุ้มหมู
<laughs> ตอนเย็น ตอนเย็นแกงหมูกะทิ
แล้วก็อย่า
เออแกงหมูกะทิใส่มะระขี้นก
ปาก
วันนี้ไม่ต้องใช้
ที่เราเก็บไม่ถึงไม่เห็นก็มีเนี่ยมันเขียวไงบางที มันเก็บเล็กๆ
นี่ความขมมันเข้าปากเลยนะ
พี่มันลูกเต็มเลย
ไหน
ปิ้งปิ้งปิ้งมันมีหนอน
อ๋อลูกเล็กๆเออลูกเล็กเออ
ยังมีอยู่นี่ ข้างบนนั่น รอมใหญ่หรือมันจะไม่ใหญ่อะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่นี่ยังเป็นลูกเล็กอยู่
ลูกเล็กนี่เต็ม โอ้ยลูกนี้
ไหน
แม่เจ้า
โอ้ ไหนไหนเอาลูกนู้นมาเปรียบเทียบดูสิกับลูกแรกอะ
ใหญ่จริงเท่ากัน
เท่ากันเลยใช่ไหมอ๋อยา
ต้องส่องให้ดีมันมองไม่เห็น
ใช่ มันแอบอยู่
นี่ก็ได้เป็นโม่นะ
ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติจากบ้านทุ่งหนองสีดา
โอ้โหมีแอบอยู่
โอ้มีแต่ลูกใหญ่นั้นเลย นี่ด้วย อันนี้
นี่ยังไม่แก่
นั่น
ลูกเล็ก ต้องฝาต้องนี่